สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านทั่วประเทศด้วยนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยว อ่าผมจะมา ให้ความรู้เรื่องการออกรถแท็กซี่มือสองนะครับเพื่อ พี่น้องบางคนที่ยังไม่มีประสบการณ์หรือว่าเพิ่งหารถนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนรถหรือว่าพี่ๆที่ขับรถมานานก็ถ้ามีข้อมูลดีๆก็คอมเมนต์ช่วยบอกด้วยนะครับผม อ่า สำหรับพี่ๆที่หารถแท็กซี่มือสองนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่หารถแท็กซี่มือสองที่ พักขับไปหรือว่ากำลังขึ้นมาจากต่างจังหวัดเพื่อจะมาหารถขับนะครับ ก็สามารถมาดูรถที่ผมได้นะครับผม ก็คือ ซื้อรถที่ผมนะครับ ก็หนึ่งนะครับผมก็คือทางเราครับซื้อรถเข้ามาแล้วก็จะ มีอู่ใหญ่ เก็บงานให้ลูกค้าก่อนนะครับ ก็คือทำ ช่วงล่าง เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทำสีให้ใหม่นะครับผม ก่อนที่จะมาส่งมอบลูกค้านะครับก็คือเป็นมาตรฐานระดับประเทศนะครับผม ไม่ได้ซื้อมาแล้วก็ขายเลยตามสภาพนะครับ แล้วก็ดูเรื่อง ของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างครับสีดูออกมาก็คือใหม่เหมือนรถใหม่เลยครับผม ดูช่วงล่างให้ ส่วนพี่ๆที่หารถอยู่นะครับก็มันมีสองแบบนะครับคือดาวเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับคือได้รถปีสิบปีสิบห้า สิบหกขึ้นมานะครับ อ่ารถก็ยังใช้มามาไม่เยอะนะครับสภาพก็ยัง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ออกไปก็มีซ่อมบ้างครับมือสอง เราก็ดูแล อ่าออกไปก็ ดูน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตามรอบนะครับน้ำมันเครื่องก็ทุกเดือนน้ำมันเกียร์ก็ทุก สี่หมื่น โลนะครับเปลี่ยนให้ตรงรอบรับรองรถไม่พังครับผม แล้วก็ปีใหม่ๆมาครับ ก็ดาวสามหมื่น สามหมื่นห้าพันนะครับสี่หมื่นปีสิบเก้าปียี่สิบนะครับปียี่สิบเอ็ดนะครับรถปีใหม่ๆถ้าปีใหม่ๆนะครับ อ่าถ้ารถปีใหม่ๆด้วยครับพี่น้องเด้อถ้าออกรถออกไปนะครับ ก็ เรายังสบายใจได้เลยประมาณ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือรถใช้งานมันน้อย แล้วเป็นรถเขียวเหลืองนะครับ รถเขียวเหลืองแท้รถเขียวเหลืองแท้ก็คือ อ่าเขาออกไปเขาขับคนเดียวนะครับคือคำว่ารถเขียวเหลืองคือเป็นรถส่วนบุคคลก็คือหนึ่งคนสามารถซื้อได้หนึ่งคันนะครับผม คือเขาออกไปเขาก็ขับคนเดียวดูแลอย่างดี ไม่ได้ครับทั้งวันทั้งคืนนะครับอาจจะครับตอนเช้าตอนเย็นเข้าบ้านนะครับตอนเย็นตอนเช้าเข้าบ้านไม่แบบว่าลากสมบุกสมบันอย่างนี้ครับ มันก็น่าซื้อ มันไม่ได้ว่าวิ่งเหมือนรถเช่าวิ่งทั้งวันทั้งคืนนะครับผม ข้อดีของซื้อรถที่เรานะครับผม ก็ได้เรื่องสภาพทุกอย่างนะครับ นี่ครับการเลือกซื้อรถแท็กซี่คือถึงไปถึงเนี่ยก็ดูเรื่องสีเรื่อง อ่าชนนักไม่ชนนักนะครับดูเรื่องพวกแชสซีห้องเครื่องท้าย หน้าหลังนะครับแล้วก็ดูเรื่องเรื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เราดูไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ก็อยู่ที่ความซื่อสัตย์ของบริษัทที่ขายนะครับผม แต่ของเรารับรองว่าดูน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้หมดนะครับเช็คช่วงล่างนะครับผม ก็ได้หลายอยู่แล้วก็คือเวลาซื้อรถที่เรานะครับหนึ่งก็คือสำเนารถนะครับ จะได้เป็นผู้ครอบครองบริษัทลิสซิ่งเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับ เวลาเดินออกทางไกลไปส่งลูกค้าต่างจังหวัดตำรวจต่างด่านอะไรเงี้ยเอาให้ดูมันก็จบเลยครับว่าเอออ้าวอ๋อชื่อเราเป็นชื่อครอบครองอยู่เราผ่อนก็ไฟแนนซ์นี่อยู่นะครับอ่าข้อดีของตัวนี้นะครับ เราได้รถแท็กซี่เขียวเหลืองแท้ก็คือเขียวเหลืองไอ้เขียวเหลืองแท้นะครับรถเขียวเหลืองแท้นะครับ ผมก็คือจะเสียค่าใช้จ่ายในการปลดป้ายถูกไม่เกิน สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแอบแฝงเวลาเราปลดป้ายแล้วก็มันไม่จุกจิกครับ เราผ่อนหมดก็สามารถโอนบริษัทโอนกลับภายใน สิบห้า วันได้เลยเนี่ยข้อดีหลายอย่างเลยครับ ออกรถที่เรา แล้วก็หนึ่งก็คือออกรถกับผมด้วยครับพี่น้องบ่ต้องค้ำบ่ต้องไม่เช็คแบล็คลิสต์นะครับบ่ต้องค้ำไม่ไม่เช็คแบล็คลิสต์นะครับแล้วก็ผ่อนเป็นรายเดือน ข้อดีของการออกรถไม่ต้องค้ำครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยยากจะหาคนมาค้ำนี่ยากแสนยากครับ จะเป็นเพื่อนพี่น้องพ่อแม่เนี่ยเขาไม่อยากค้ำให้กันเมื่อก่อนเนี่ยครับลูกค้าติดตรงนี้มากเลยแต่ตรงนี้ออกไม่ต้องค้ำนี่คือดีมากเลยลูกค้ารีบเลยครับผมสองคือไม่ต้องไม่เช็คแบล็คลิสต์นะครับก็คือติดเครดิตติดทุกอย่างออกรถที่ผมได้เลยข้อดีนะครับ รีบโทรมาเลยครับผม เมื่อก่อนออกรถยากมากเลยทุกวันนี้ไม่ต้องค้ำไม่ต้องไม่เช็คแบล็คลิสต์นะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน มีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใบขับขี่สาธารณะไม่ขาดแค่นั้นจบนะครับผมฝากพี่พ่อแม่พี่น้องติดตามทางช่องทางเพจ Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับเด้อมีอะไรก็แอดไลน์มาครับผมสะดวกแอดไลน์นะครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมจะวิ่งซื้อรถขายรถด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ